สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
ตัดใบผักเสี้ยนผีค่ะ ใบผักเสี้ยนผีตากแห้งค่ะ
ผักเสี้ยนผี
ค่ะ
นี่คือ ใบต้นของผักเสี้ยนผีนะพี่น้องที่อีสานบ่เจ้าเอามาตากแห้งไว้เนาะอันนี้เม็ดมันหมากมันนะพี่น้องที่เสียวไปเพาะพันธุ์นะครับแล้วเป็นหยังจังให้อีหล่ามานั่งตัดยอดใบผักเสี้ยนผีนะพี่น้องนะมื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอามาเฮ็ดเป็นสมุนไพร รู้จักกันดีนะผักเสี้ยนผี ลงหลายคลิปแล้ว <laughs> ผู้ใดปวดตามคอตามคอเข่าคอทุกคอนะพี่น้องนะ ปวดตามเอวตามหลังตามแข้งตามขาปวดทุกปวดนะพี่น้องนะ เน้นนะว่าปวดเก้าเนี่ยเวลาเก้ามันขึ้นเนี่ยเอาสมุนไพรสูตรนี่นะไปนั่นได้เลยได้ดีคักอิลิเวลาเก้ามันขึ้นเนาะพี่น้อง เวลามันขึ้นตามข้อเท้ายังสิ มันสิไข่อึงลึงเลยแหละ <laughs> เหลี่ยมโม่งโม่ง มันปวดนะอันนั้นคือปวดนะครับอันนี้คือสูตรสมุนไพรที่อีสานพระเจ้าออกมาเพื่อตัวนั่นโดยเฉพาะนะครับคือผักเสียนผีกิ่งกับใบมันเอาประมาณกิ่งน้อยๆนะพี่น้องรวมกับใบมันตากแห้งแล้วหรือสดก็ได้นะครับบัดที่นี่สิไปพาพี่น้องไปเบิ่งเลยว่าวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีใส่จึงใดไปแม่อีหลาเฮ็ดเลย <laughs> วิธีเฮ็ดน้ำมันนวดอาการปวดตามร่างกายส่วนต่างๆเน้นย้ำ ที่พ้นที่เป็นเก้านะครับพิษของเก้านี่ ขจัดด้วยสูตรผักเสียนผีนี่ได้เลยนะครับ เอาก็สิมีน้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นนะพี่น้องนะนี่เป็นตัวหลัก มีสองอย่างเท่านั้นนะน้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นกับ ไอ้ผักเสียนผีเท่านั้นเองนะเทลงไป น้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นเด้อ แล้วก็สิเติมผักเสียนผีแห้งลงไปนะพี่น้องนี่คือทอดผักเสียนผีนะครับ ก็พยายามคลุกเอา ให้มันเข้ากันนะพี่น้องระหว่างน้ำมันบักพร้าวกับผักเสียนผีนะครับเฮ็ดให้มัน คั่นเอาน้ำมันนะพี่น้องนะ โดยการเฮาก็พยายามเคี่ยวเอาเสียพี่น้องนะเฮาเสียเอาเฉพาะน้ำมันนะเฮาเคี่ยวเอานะครับ เบิ่งที่เฮาเฮ็ดได้แล้วนะพี่น้องนี่ก็สิเป็นน้ำมันจังซี่เลยนะครับเนี่ยเอาส่วนนี้ไปนวดตามที่ร่างกายเฮาปวดมองใดนวดมองนั้นนี่แหละครับ เดี๋ยวสิให้อีหลาตักให้เบิ่งเด้อนี่ <laughs> ก็สิเป็นน้ำมันจังซี่เลยนะพี่น้องใส่ขวดอิหยังปิดไว้นวดได้ตลอดนะครับนี่วิธีนวดก็ เอาให้อีหลานวดให้เบิ่งขออนุญาตที่เอา ข้างล่างมาให้เบิ่งนะตีน <laughs> <laughs> เอานวดเลย ก็ครึ้งๆนะพี่น้องเนาะถ้าเป็นเก้าเป็นหยังไงมันสิเหลี่ยมโม่งๆเลยแหละฟาดหลังตีน <laughs> ก็เฮาสิครึ้งนวดไปจังซี่แหละพี่น้องเนาะจาก 4-5 นาทีก็ หายปวดแล้วนะอันนี้บ่แม่นเฉพาะปวดด้วยสาเหตุเก้านะพี่น้องเส้นเลือดขอดหรือว่าปวดเอียงต่างๆก็แล้วแต่นะอันนี้ใส่ได้ผลนะครับ เพราะว่าฤทธิ์ตัวนี้มันสิออกฮ้อนนะเวลาเฮานวดเฮาคลึงไปเนี่ยมันสิออกฮ้อนวูบวาบวูบวาบเลยนะครับเส้นเลือดขอดหรือว่าปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อตาม เอียงก็แล้วแต่ตามหลังตามเอวนะมาเจอสูตรสมุนไพรผักเสี้ยนผี <laughs> เป็นไดๆล่ะ เวลานวดเข้าไปแล้วเมื่อกี้
รู้สึกร้อนๆค่ะรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ
ก็นี่แหละครับสมุนไพรเฮาหาได้เฮ็ดได้หายได้คือกันบ่แพ้แผนปัจจุบันนะครับ เฮาบ่ต้องไปเสียตังค์จากบาทเลยนี่แค่น้ำมันนวดดีกว่าอีกต่างหากนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ